เมื่อถึงฤดูกาลในการเก็บเกี่ยวผลผลิตของส้มสายน้ำผึ้งในช่วงนี้นะครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ ก็จะมีออเดอร์เข้ามา เราก็ทำการ แพ็ค นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นะแล้วก็ทำการแพ็คจนข้างหน้านี้ก็จะเป็นเบอร์แบบเราคัดพิเศษก็คือ เป็นเบอร์6นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเบอร์7นะเบอร์6ก็จะเล็กกว่าเบอร์7นะครับกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่30 ลูกนะครับ นี่นะ เวลาเราใส่มีอยู่2ชั้นนะครับ ชั้นละ15นะ เมื่อเราแพ็คแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ทำการนี่มันจะมีฝาลักษณะแบบนี้ นะครับ ครอบอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นกล่องนะ อันนี้ที่ผมใส่มาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยสวยๆส้มสายน้ำผึ้งนะครับ คัดพิเศษนะ นี่เลยนะแพ็กเกจสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็น เบอร์รวมนะเป็นกล่องเบอร์รวม5กิโลนะครับ มีแถมให้ด้วย <laughs> นะครับ อันนี้เป็นกล่องเบอร์รวมเนาะรวมทั้งหมดเลยทั้ง ก็จะเป็นตั้งแต่เบอร์5เบอร์6เบอร์7นะครับเบอร์5เบอร์6เบอร์7เอามารวมในกล่องเดียวเนี่ยนะรวมเป็น5กิโลนะครับ ก็สวยๆนะ สวยๆฉ่ำๆนะครับ ช่วงนี้นี่รสชาติถือว่าอร่อยนะครับ ถ้าไปในสวนนะจะเห็นในคลิปก็จะเป็น เรียกว่าบรรยากาศในสวนเนี่ยโอ้โห น่าเดินชมมากๆเนื่องจากว่าส้มมันสุกแล้วมันเหลืองเต็มต้นเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันแพ็ค กล่องกันนะครับ ก่อนจะไปแพ็คกล่องเรามาดูส้มกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เบอร์สวยๆเลยเบอร์6นะโอ้เรียงกันสวยงามมากๆส่วนนู่นเบอร์7นะครับอันนั้นเบอร์กล่องเนาะ นะ ไปดูเบอร์7กันบ้างใกล้ๆนะครับ ส่วนของเบอร์7ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีมาเพิ่มเติมด้วยนะ จะเห็นว่าเบอร์ค่อนข้างใหญ่มากนี่ทุกคนสวย เบอร์ใหญ่จริงๆเนี่ยเบอร์ใหญ่จริงๆ อันนั้นเป็นเบอร์6นะครับ อาจจะเล็กลงมานิดนึง นะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แบบช่ำๆเลยนะครับ ส่วน อันนี้เป็นกล่องเนี่ยก็จะเป็นเบอร์รวมนะนี่ดูคร่าวๆเบอร์รวมนะรวมคละไซส์กันไปเลยนะครับ5 6 7นะครับ ถือว่า ส้มเบอร์ใหญ่นะครับส้มเบอร์ใหญ่เลย เนี่ยสวยงามดีนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวก็ คืนนี้เราก็จะแพ็คกันไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเอง ก็มาชมบรรยากาศการแพ็คส้มกันต่อนะครับ อันนี้เรา แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว2กล่องนะครับ เนี่ยง่ายมากนะครับ เสร็จแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้ชิมเนาะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่สั่งมาเนี่ยก็คือลูกค้าประจำอยู่แล้วที่ได้ชิม รสชาติส้มจากสวนของเราเอง นะ ตอนแพ็คเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงแต่ตอนเราคัดใส่ โอ้โหค่อนข้างที่แบบ ต้องใช้แบบความ ประณีตนิดนึงนะ ง่ายสะดวก นะครับ เบอร์6เสร็จแล้วนะต่อไปเป็นเบอร์7ต่อไปเป็นเบอร์7นะ เบอร์7เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทุกคนนี่ โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่ๆแล้วก็น้ำหนัก ดีมากเลย ต้องแยกไว้นะเบอร์6เบอร์6กับเบอร์7ไม่งั้นนี่ มีหลงกันแน่นอนนะครับ ถ้าเราครอบไปแล้วเนี่ย เวลาเอาออกจะค่อนข้างยากนิดนึง นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมการแพ็คส้มนะเมื่อถึงฤดูกาลของเขาแล้วนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ